อานิสงส์บริวารทั้งหลายทั้งปวงข้าพข้าพเจ้า พิจารณาเห็นสมควรแก่ พระครู สุวรรณตีพระคุณ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อทำการ กติกติกติ นาตาทานกิจ ให้ถูกต้อง พระบรมพุทธานุญาต ได้ ถ้าภิกษุ รูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นใน ท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้ สตา สัญญาสาธุการขึ้น พร้อมเพียง ด้วยเทิน
สาธ
ทุ
ุ